สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมอาหวังเก๋าเกมนะครับผมวันนี้ผมก็มีฟุตบอลดีๆมาให้คุณผู้ชมวิเคราะห์ด้วยกันเจ็ดคู่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคืนวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมนะครับผมก็ต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมบอลเน้นบอลชัวร์นะครับผมก็ทางอาหวังก็มีกลุ่มดีๆไว้ให้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผมก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมก็ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ไปลุยกันที่คู่แรกกันเลยนะครับก็อยู่ที่ศึกลาลิก้านะครับผมระหว่างบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดาดนะครับผมก็ต้องบอกว่าคู่นี้น่าสนใจครับผมไปดูกันที่ ห้านัดหลังสุดของพวกเขากันดีกว่าครับ ห้านัดหลังสุดของบาร์เซโลนานะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าทำได้ดีนะครับผมชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดส่วนทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับห้านัดหลังสุดของเขานะครับผมก็ชนะสามแพ้สอง นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับต้องบอกว่าทางบาร์เซโลนานะครับได้ไปเสมอทางแอตเลติโกมาดริดมาสี่ประตูต่อสี่นะครับผมส่วนทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับต้องบอกว่าไปแพ้ทางเรอัลมาดริดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมไปดูกันที่ตารางคะแนนของทั้งคู่กันบ้างนะครับผมทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับก็ต้องบอกว่าแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดนะครับผมมีห้าสิบสี่คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของตารางนะครับผมชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้ห้านะครับผมได้หกสิบเจ็ดเสียยี่สิบห้าครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดนะครับผมก็ต้องบอกว่าแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดเช่นกันนะครับผมมีสามสิบสี่คะแนนเป็นอันดับเก้าของตาราง ชนะสิบเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบสามนะครับผม ไปดูกันที่ ความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับก็ยังขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอย่างสเตเกนนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดนะครับผมก็บอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆครับและแถมมีตัวติดโทษแบนอีกสามตัวนะครับผมแล้วก็มีตัวเก่งอย่างคูโบอีกนะครับผมที่ติดโทษแบนอยู่ ไปดูกันที่สิบเอ็ดผู้เล่นครับว่าจะได้ลงในนัดนี้กันบ้างนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับก็คงจะใช้สามประสานเหมือนเดิมนะครับผมเลวานดอฟสกี้ครับลามินยามาลแล้วก็ลาฟินยานะครับผมส่วนทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับผมก็น่าจะใช้หน้าเป้าเป็นออกาซันนะครับผม เฮดเวคู่นี้นะต้องบอกเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับเก็บชัยไปได้ถึงสามนัดนะครับส่วนส่วนทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดนะครับก็เก็บชัยไปได้ถึงสองนัดนะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเป็นทางเรอัลโซเซดาดนะครับที่เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ เฮดิแคปวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่บาร์เซโลนานะครับเป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดห้าขีดสอง กำแพงมองบนอยู่ที่สามช่วงตัว ครับผมวันนี้หวังก็ต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับผมสำหรับบาร์เซโลนานะครับสิบสี่นัดล่าสุดที่ผ่านมาทุกรายการนะครับต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครนะครับผมแล้วก็ชนะไปได้ถึงสิบเอ็ดนัดนะครับผมในลีกลาลิก้านะครับชนะมาแล้วนะครับสามแมตช์รวดนะครับยิงรวมๆแล้วก็เก้าตุงนะครับผม ทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดนะครับต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาอย่างหนักเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวติดโทษแบนอีกหลายตำแหน่งสำคัญสำคัญของพวกเขานะครับผมผมคิดว่าเกมนี้นะไม่น่าจะพลาดทางบาร์เซโลนานะครับผมทางเรอัลโซเซดาดนะครับต้องบอกเลยว่าเหนื่อยครับผมวันนี้เหนื่อยแน่นอนครับวันนี้ผมมั่นใจครับไปที่บาร์เซโลนาจะดีกว่านะครับผมเอาหวังบอกเลยครับว่ามาแน่ครับบาร์เซโลนา ลุยกันที่คู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็ยังอยู่กันที่ศึกลาลิก้านะครับผมระหว่างเรกาเนสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับผมไปดูกันที่ห้านัดหลังสุดกันเลยดีกว่านะครับผมห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเรกาเนสต้องบอกว่าย่ำแย่เหลือเกินครับผมห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับผมแพ้ไปถึงสี่นัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ต้องบอกว่าชนะมาสองแพ้สอง เสมอหนึ่งนะครับผมนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะครับต้องบอกว่าไปแพ้ทางเรอัลโซเซดาดมาสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่นะครับก็ไปแพ้ทางเรอัลเบติสมาสองประตูต่อหนึ่งเช่นกัน ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันดีกว่านะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสต้องบอกว่าแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดนะครับมียี่สิบสี่คะแนนเป็นอันดับสิบเจ็ดของตารางชนะห้าเสมอเก้าแพ้สิบเอ็ดได้ยี่สิบสองเสียสามสิบแปดส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่ก็แข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดเช่นกันครับ มีสามสิบคะแนนเป็นอันดับสิบสี่ของตารางชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้เก้าได้ยี่สิบเอ็ดเสียยี่สิบนะครับ ไปดูในเรื่องของความพร้อมครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะต้องบอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สองตัวนะครับแล้วก็มีตัวติดโทษแบนอยู่อีกสองตัวครับผมส่วนทางด้าน เกตาเฟ่นะครับผมก็ต้องบอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หนึ่งตัวแล้วตัวติดโทษแบนอีกหนึ่งตัวครับผม ไปดูกันที่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงครับว่าจะได้ลงในนัดนี้กันบ้างนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะครับก็น่าจะใช้กองหน้าอย่างกาเซียนะครับผมส่วนทางด้านเกตาเฟ่นะครับก็น่าจะใช้ทางมารันนะครับผมที่ยืนหน้าล่าสกอร์อยู่ เฮดทูเฮดของคู่นี้ครับผมฮะนัดหลังสุดที่เจอกันมาต้องบอกว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะครับที่เอาชนะไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งนัดก็เสมอกันไปและอีกสามนัดครับก็เป็นทางทีมเยือนอย่างเกตาเฟ่นะครับที่เก็บชัยไปได้นะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับต้องบอกว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่เสมอไหนเสมอกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับผมกำแพงมองบนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าขีดสองนะครับ เนี่ยหวังก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ออกทะเลไปไกลเหลือเกินเลยนะครับผมห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับแพ้ไปถึงสี่นัดเลยนะครับผม ครับผมส่วนทางด้านเกตาเฟ่นะครับทีมเยือนนะต้องบอกว่าช่วงนี้ก็พอเชียร์ขึ้นอยู่นะครับผมโดยชนะถึงสองนัดนะครับผมจากสามแมตช์ล่าสุดนะครับและเป็นการเข้าวินนอกบ้านทั้งหมดนะครับครับผมวันนี้หวังก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเจ้าบ้านอย่างเลกาเนสนะครับผมออกทะเลไปไกลนะครับผมน่าจะหาฝั่งยากนะครับช่วงนี้ทางเกตาเฟ่นะครับผมคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับราคาที่เปิดออกมาก็เสมอไหนเสมอกันนะครับผมคิดว่าวันนี้เสมอไปที่เกตาเฟ่น่าจะดีกว่านะครับผมเอาหวังบอกเลยครับว่ามาแน่ครับผมไปลุยกันในคู่ต่อไปกันเลยนะครับผมก็ไปอยู่กันที่ศึกกันโซเซเรียนะครับผมระหว่างมอนซ่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตูริโน่ต้องบอกคู่นี้น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับผมห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับทางเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยเช่นกันครับผม แพ้ไปถึง สี่ นัดนะครับเสมอ หนึ่ง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างตูริโน่นะครับต้องบอกว่าชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับผมนัดล่าสุดของพวกเขานะครับทั้ง สอง ทีม ทางเจ้าบ้านอย่างมอนซ่าได้แพ้ทางโรมามา สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับผมส่วนทางด้านตูริโน่นะครับได้ชนะทางมิลานมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมส่วนที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับผมทาง เจ้าบ้านอย่างมอนซ่านะครับต้องบอกว่าแข่งมาแล้ว ยี่สิบหก นัดนะครับผมมี สิบสี่ คะแนนเป็นอันดับ ยี่สิบ ของตารางนะครับหรือว่าอันดับบ๊วยนั่นเองนะครับผมชนะไป สอง นะครับผมเสมอ แปด แพ้ สิบหก ได้ ยี่สิบเอ็ด เสีย สี่สิบสาม นะครับผมทีมเยือนอย่างตูริโน่นะครับผมก็แข่งมาแล้ว ยี่สิบหก นัดเช่นกันมี สามสิบเอ็ด คะแนนเป็นอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง ชนะ เจ็ด เสมอ สิบ แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบเก้า เสีย สามสิบสอง ดูในเรื่องของความพร้อมกันบ้างนะครับผมเจ้าบ้านอย่างมอนซ่านะครับต้องบอกว่าตัวเจ็บนี่ยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับผมส่วนทางด้านตูริโน่นะครับก็ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆเช่นเคยเลยครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ไปดูกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันมานะครับทางเจ้าบ้านอย่างมอนซ่านะครับก็น่าจะใช้กองหน้าอย่างซิลเวร์กองวูล่านะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโตริโน่นะครับผมก็ต้องบอกว่าน่าจะใช้ทางเชรัมนะครับที่ยืนหน้าลาสกอร์เช่นกันนะครับ head to head คู่นี้นะครับต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านอย่างมอนซ่านะครับทำได้เพียงเสมอเท่านั้นนะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับผมส่วนทางด้านโตริโน่นะครับก็เอาชนะไปได้ถึงสองนัดนะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันต้องบอกว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แฮนดิแคปวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่ตูริโน่นะครับเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมกำแพงมองบนอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า ครับครับผมวันนี้หวังก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างมอนซ่านะครับผลงานช่วงนี้ย่ำแย่มากๆนะครับเพราะไม่ชนะใครมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่ในโซนบ๊วยของตารางเลยนะครับขณะที่ทีมเยือนอย่างโตริโน่นะครับต้องบอกว่าผลงาน ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมออย่างไรก็ตามนะครับเกมล่าสุดพวกเขาทำได้ดีมากนะครับไปเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ เอ ซี มิลานมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับผมสร้างความมั่นใจให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างมากนะครับโดยในราคาวันนี้ก็เปิดมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อจะดีกว่าครับวันนี้โตริโน่นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำผลงานได้ดีครับสำหรับวันนี้สำหรับ เจ้าถิ่นอย่างมอนซ่าต้องบอกเลยนะครับว่าแถมจะมีผู้เล่นบาดเจ็บที่ค่อนข้างมากนะครับแบบไม่พร้อมเลยครับในการเล่นในแมตช์นี้ผมคิดว่ากินนิ่มครับตูริโน่วันนี้หวังบอกเลยครับว่ามาแน่ครับไปกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับก็อยู่กันที่ศึกกันโซเซเรียเช่นเคยครับผมระหว่างโบโลญญานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไคอารีนะครับผม ไปดูกันที่ห้านัดหลังสุดของพวกเขาดีกว่านะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับต้องบอกว่าเอาชนะไปได้ถึงสามนัดนะครับผมแพ้ไปหนึ่งเสมอหนึ่งส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไคอารีต้องบอกว่าชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่ง นัดล่าสุดของพวกเขานะครับผมทั้งสองทีมเจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับต้องบอกว่าชนะทางมิลานมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านไคอารีนะครับได้ไปพลาดท่าแพ้ทางยูเวนตุสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูที่ตารางคะแนนของทั้งคู่ครับผม เจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับต้องบอกว่าแข่งไปแล้ว ยี่สิบหก นัด มี สี่สิบสี่ คะแนนเป็นอันดับ เจ็ด ของตาราง ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สี่ นะครับ ได้ สี่สิบ เสีย สามสิบสอง ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างไคยารีนะครับต้องบอกว่าแข่งไปแล้ว ยี่สิบหก นัดเช่นกันมี ยี่สิบห้า คะแนนเป็นอันดับ สิบห้า ของตาราง ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม ได้ ยี่สิบหก เสีย สี่สิบ ไปดูกันในเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับก็น่าจะมีผู้เล่นหน้าเดิมๆอยู่นะครับที่บาดเจ็บอยู่ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านไคยารีนะครับก็มีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆเช่นกันครับผมก็ไม่มากเท่าไหร่เช่นกันเลยครับ ส่วนที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันบ้างนะครับผมเจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับต้องบอกว่าน่าจะใช้หน้าเป้าเป็นคาสโตนะครับผมส่วนทางด้านไคยารีนะครับก็น่าจะใช้กองหน้าอย่างพิโคลีนะครับผมดู head to head คู่นี้กันบ้างนะครับผมห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาต้องบอกว่าเป็นทาง เจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับที่เก็บชัยไปได้ถึงสามนัดนะครับผมส่วนทางด้านไคยารีก็เอาเอาชนะไปได้ถึงสองนัดครับนัดล่าสุดที่เจอกันต้องบอกว่าเป็นทางด้านโบโลญญานะที่เอาชนะไปได้ถึงสองประตูต่อศูนย์ เฮดิแคปวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่โบโลญญานะเป็นต่ออยู่หนึ่งช่วงตัวนะครับผมกำแพงมองบนอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า ผมมาหวังบอกเลยนะครับวันนี้เจ้าบ้านอย่างโบโลญญานะครับผลงานในบ้านของพวกเขาช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมเก็บชัยมาได้ถึงสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับผมเกมเยือนนะครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดได้ไปเชือดทางเอซีมิลานมาสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผมพวกเขาน่าจะมีความมั่นใจและความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมากๆนะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างไคยารีนะต้องบอกว่าผลงานนอกบ้านย่ำแย่ขาดความสม่ำเสมอมาห้าเกมหลังสุดแล้วนะครับผมต้องบอกว่าพวกเขานะครับห้าเกมหลังสุดนี้เอาชนะไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมและเรทราคาวันนี้เปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่หนึ่งลูกนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อนะครับดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าโบโลญญานะฟอร์มเกมเย่านะครับที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมมากนะครับตอนนี้เกมรุกก็เฉียบคมแบบสุดๆนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรหยุดเขาอยู่แล้วล่ะครับทางบ้านทางด้านโบโลญญานะครับผมต้องบอกว่าน่าจะไปแล้วครับวันนี้โบโลญญาเอาหวังให้ไปที่โบโลญญานะครับบอกเลยว่ามาแน่ครับผม ไปลุยกันในคู่ต่อไปกันเลยนะครับก็ยังอยู่กันที่ศึกกันโซเซเรียเช่นเคยครับผมระหว่างเจนัวนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอมโปรีทางนัดหลังสุดของพวกเขาครับทางเจนัวเจ้าบ้านนะต้องบอกว่าชนะไปสองนัดนะแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดส่วนทางด้านเอมโปลีต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดของพวกเขาค่อนข้างย่ำแย่เหลือเกินครับห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นัดนะครับผมเสมอไปหนึ่งนัด นัดล่าสุดของพวกเขานะครับเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะได้ไปพลาดท่าแพ้ทางอินเตอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอมโปเอมโปรีนะครับต้องบอกว่าได้ไปเสมอทางยูเวนตุสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะต้องบอกว่าแข่งมาแล้วยี่สิบหกนัดนะครับผมมีสามสิบคะแนนเป็นอันดับสิบสองของตารางนะครับผม ชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้สิบนะครับได้ยี่สิบสี่เสียสามสิบ สิบสี่ ส่วนทางทีมเยือนอย่างเอมโปลีก็แข่งไปแล้ว ยี่สิบหก นัดเช่นกันมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนเป็นอันดับ สิบแปด ของตารางอยู่ในโซนที่ว่าต้องตกชั้นนะครับผมชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ สิบสาม ได้ ยี่สิบสอง เสีย สี่สิบสาม ครับดูกันในเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับก็น่าจะมีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆครับแต่ไม่มากเท่าไหร่เลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอมโปลีนะต้องบอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆเช่นกันครับแต่ก็เยอะเหลือเกินนะครับสำหรับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของเขา ไปดูกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นครับว่าจะได้ลงในนัดนี้กันบ้างนะครับทางด้านเจนัวนะน่าจะใช้หน้าเป้าเป็นอันเดียนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอมโปลีก็น่าจะใช้ทางโรเลนโซนะครับที่ยืนหน้าลาสกอร์อยู่ ไปดูกันที่ head to head คู่นี้กันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันต้องบอกว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะเอาชนะไปได้ถึงหนึ่งนัดนะครับผมส่วนทางด้านเอมโปลีต้องบอกว่าไม่เคยชนะเลยนะครับผมทำได้แค่เสมอเท่านั้นนะครับอีกสี่นัดก็เสมอกันไปหมดเลยนะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันต้องบอกว่าเป็นทางด้านเจนัวนะครับที่บุกไปเอาชนะถึงบ้านเอมโปลีมาได้สองประตูต่อหนึ่ง แฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ที่เจนัวนะครับเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ครับกำแพงมองบนอยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับทางเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะพวกเขากำลังทำผลงานในบ้านได้ดีเลยนะครับผมชนะในรังมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับผมแถมไม่เสียประตูเลยนะครับผมบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับว่าพวกเขากำลังเล่นเน้นในบ้านแบบสุดๆเลยครับช่วงนี้ขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเอโปลีต้องบอกว่าผลงานนอกบ้านนะครับเลวร้ายหนักมากครับผมไม่ชนะใครมาห้านัดติดต่อแล้วนะครับผมเกมรับก็เละเลยครับผมช่วงนี้โดนมาสิบสี่ตุงเลยนะครับรวมๆแล้วครับผมแล้ววันนี้นะครับเรทราคาก็เปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับเป็นต่ออยู่แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเจนัวได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับและผลงานในบ้านของพวกเขานะครับก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมไม่เคยเสียเลยสักเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับผมเกมนี้เลยมองว่าเจนัวครับบอกเลยว่าเอาหวังบอกเลยนะครับว่ามาแน่ครับผม ไปลุยในคู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็ยังอยู่กันที่ศึกกันโซเซียเรียเช่นเคยครับผมระหว่างโรม่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโมครับผม มาดูกันที่ห้านัดหลังสุดของพวกเขาเลยดีกว่านะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างโรม่าต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมชนะไปถึงสี่แมตช์นะครับผมแล้วก็เสมอเป็นหนึ่งนัดนะครับผมส่วนทางด้านอย่างโคโมต้องบอกว่าชนะสองแพ้สามครับผมนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านอย่างโรม่านะครับได้ชนะทางมอนซ่ามาสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านโคโมก็ชนะมาเช่นกันครับชนะทางด้านนาโปลีมาสองประตูต่อหนึ่ง ไปดูกันที่ตารางคะแนนของทั้งคู่กันดีกว่านะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างโรม่าต้องบอกว่าแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีสี่สิบคะแนนเป็นอันดับเก้าของตารางนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้แปดได้สี่สิบเสียยี่สิบเก้าส่วนทางด้านโคโมต้องบอกว่าแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดเช่นกันมียี่สิบแปดคะแนนเป็นอันดับสิบสามของตารางชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้สิบสองได้สามสิบสี่เสียสี่สิบเอ็ด อยู่ในเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างโรม่าต้องบอกว่า มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคโมก็ต้องบอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับแต่ก็พอได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวผู้เล่นบาดเจ็บ ก็ไปดูกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้เลยนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างโรม่าก็น่าจะมีตัวเก่งอย่างดิบาร่านะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างโคโมนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะมีทาง กาเบียสนะครับที่เป็นริมเส้นฝั่งขวาตัวรุกนะครับผม เฮดทูเฮดคู่นี้นะต้องบอกว่าเจอกันแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เป็นทางโคโมนะครับที่เอาชนะทางโรม่าไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับผม เฮดิแคปวันนี้นะครับเปิดมาให้ที่โรม่านะเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า กำแพงมองบนอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ ครับผมอาหวังต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าถิ่นอย่างโรม่านะครับพวกเขาตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเลยนะครับไม่แพ้ใครมาสิบนัดติดต่อกันแล้วนะครับผมยังมีลุ้นทำคะแนนขึ้นไปลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอีกนะครับผมแมตช์นี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโมนะต้องบอกว่าทีมที่กำลังมีผลงานที่ดีเช่นกันครับเพราะเก็บชัยมาสองนัดได้แล้วนะครับผมติดต่อกันเลยราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านนะครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่าครับวันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าโรม่านะครับฟอร์มกำลังมาดีมากๆครับช่วงนี้เกมรุกก็เฉียบคมครับเกมรับก็เหนียวแน่นหนึบนะครับไม่เสียประตูมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับผมแม้โคโมจะมาแรงนะครับแต่เกมนี้มองว่า โรม่านะครับดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแถมเกมนี้พวกเขาก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับแน่นอนครับวันนี้เอาหวังเลยชี้ไปให้ที่โรม่านะครับบอกเลยครับว่ามาแน่ครับผม ครับผมก็ลุยกันมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับก็อยู่กันที่ศึกกัลโช่เซเรียเช่นเคยครับผมระหว่างเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปดูกันที่ห้านัดหลังสุดกันเลยดีกว่านะครับผมห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับทางเอซีมิลานต้องบอกว่าชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับผมแพ้ไปสามนัดเสมอไปหนึ่งนัด ส่วนทางด้านลาซิโอนะต้องบอกว่าชนะไปสองแพ้หนึ่งเสมอสองนะครับผมนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะได้ไปแพ้ทางโบโลญญามาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านลาซิโอนะครับก็ได้แพ้ทางอินเตอร์มาสองประตูต่อศูนย์ ไปดูกันที่ตารางคะแนนของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนเป็นอันดับแปดของตารางชนะสิบเอ็ดเสมอแปดแพ้เจ็ดได้สามสิบแปดเสียยี่สิบแปด ส่วนทางด้านลาซิโอนะครับทีมเยือนต้องบอกว่าแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีสี่สิบเจ็ดคะแนนเป็นอันดับห้าของตารางนะครับชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้เจ็ดได้สี่สิบเจ็ดเสียสามสิบสี่ ดูกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับผมทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะก็ต้องบอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะครับรวมถึงคายวอลเกอร์นะครับที่ยังต้องคอยดูอาการอยู่นะครับผมส่วนสำหรับทีมเยือนอย่าง ลาซิโอนะครับผมก็ยังมีอาการผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆเช่นกันครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ไปดูกันที่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้กันบ้างนะครับผมทางเอซีมิลานนะครับก็จะมีกลางตัวรุกนะครับตัวเก่งเลยนะครับผมเจ้าฟิลิกนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอนะน่าจะมีหน้าเป้าอย่าง บูไลเดียนะครับผม Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่า ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานนะครับเก็บชัยไปได้ถึง สาม นัดนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับต้องบอกว่าชนะไปได้ หนึ่ง นัด แล้วก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง นัดนะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็บอกเลยว่าเสมอกันไป สอง ประตูต่อสองอย่างสุดมันนะครับผม แฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ที่ เอซีมิลานเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า กำแพงมองบนอยู่ที่ สองจุดห้า ครับ ครับผมอาหวังต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าถิ่นอย่าง เอซีมิลานนะครับผลงานช่วงหลังมานี้ค่อนข้างย่ำแย่นะครับผมสองนัดติดต่อแล้วนะครับผมแล้วเมื่อดูสถิติเฉพาะในเกมเหย้านะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่แพ้ใครครับก็ติดอยู่แค่เสมอจะส่วนใหญ่นะครับผมขณะทีมเยือนอย่างลาซิโอนะครับต้องบอกว่าผลงาน นอกบ้านช่วงนี้นะครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะครับก็เก็บชัยไปได้ถึงสามนัดนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับผมว่าแนะนำนะครับวันนี้ให้อยู่ฝั่งทีมเยือนดีกว่านะครับผมผมคิดว่าฟอร์มของทีมเยือนช่วงนี้น่าจะไว้ใจได้มากกว่านะครับผมจากสถิติแล้วนะครับผมครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับก็บอกเลยว่าจบเจ้ากันไปที่สองประตูต่อสองวันนี้นะครับผมคิดว่าอยู่ฝั่งรองอย่างลาซิโอน่าจะดีกว่าครับผมหวังบอกเลยครับผมว่าให้ไปลองที่ลาซิโอนะครับผม บอกเลยครับว่ามาแน่ครับลาซิโอ ก็จบกันไปนะครับสำหรับฟุตบอลดีๆเจ็ดคู่วันนี้ที่อาหวังเอามาให้วิเคราะห์กันนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้อาหวังก็จะมาสรุปแนวทางให้เลยละกันนะครับผมคู่ที่หนึ่งนะครับต่อไปที่บาร์เซโลนาครับผมคู่ที่สองเกตาเฟ่คู่ที่สามโตริโนคู่ที่สี่โบโลญญานะครับคู่ที่ห้าเจนัวคู่ที่หกโรม่าคู่ที่เจ็ดลองไปที่ ลาซิโอนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับอาหวังก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับอาหวังเก๋าเกมนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมของในกลุ่มอาหวังเก๋าเกมนะครับผมก็จะมีบอลเต็งบอลเน้นนะครับแล้วก็รับประกันบอลตายให้นะครับผมก็ใครที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่ามาให้แนวทางหรือมาบอกต่อกันก็เชิญเข้ามาในกลุ่มของอาหวังเก๋าเกมได้เลยนะครับเดี๋ยว อาหวังเก๋าเกมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผมสำหรับช่องอาหวังเก๋าเกมนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ